สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาแนะนำรถสวยๆ เช่นเคย นั่นคือ Toyota Fortuner สองจุดแปด วี ขับ สี่ ปี สองพันสิบหก นะคะ คันนี้เปิดอยู่ที่ราคา แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน เดี๋ยวจะพาไปชมรอบๆคันค่ะ คันนี้ภายนอกเป็นสีดำนะคะ สโตนนะคะ สองหกห้าทับหกสิบ อาร์ สิบแปด ปี สองพันยี่สิบสาม ค่ะ ประตูฝาท้ายเป็นแบบไฟฟ้านะคะ ภายในของเขาเนี่ยเบาะเป็นสีน้ำตาลนะคะ ตัดสี ใครกำลังมองหารุ่นนี้สอบถามได้เลยนะคะ
เฉพาะเบาะคนขับนะคะที่เป็นปรับไฟฟ้า
พวงมาลัยของเขาเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน มาพร้อมพุชสตาร์ทค่ะ ระยะการใช้งานอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นหนึ่งพัน กิโลค่ะ ตัวจอของเขาเป็นจอระบบทัชสกรีนนะคะ แอร์ก็ปรับแยกตอน เกียร์อัตโนมัติ หก สปีด แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้า ซึ่งตัวนี้เนี่ยอัตราการสิ้นเปลืองอยู่ที่ สิบถึงสิบสาม กิโลเมตรต่อลิตรนะคะ
และรองรับน้ำมันดีเซลค่ะ
มีระบบ Navigator กล้องมองถอยหลัง มาพร้อมกับ Cruise Control ควบคุมความเร็ว
แอร์แบ็กทั้งคันมีทั้งหมด เจ็ด ตำแหน่งค่ะ
แล้วก็รองรับ Siri Apple CarPlay Android เครดิตดีจัดฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้า ค่ะ คันนี้ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ หมื่นห้าพัน นะคะ แปดสิบสี่งวด อะไหล่อยู่ใต้ท้องรถนะคะ รถบ้านสภาพเดิมๆ เครื่องเดิมๆ ไม่มีอุบัติเหตุนะ ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำ ไม่มีจมน้ำนะคะ เม็ดอาร์คยังเดิมๆ แผ่นเพจเดิมค่ะ รับประกันรถไม่มีอุบัติเหตุนะคะ ซื้อจากเจ้าของบ้านโดยตรงค่ะ